ไปทริปเที่ยวเลยค่ะพี่เป้ยจ๋า
กลับมาจากเกาหลีแล้ว
เกาหลีเกาใจ
เป็นไงล่ะแม่
ยังไงคะทริปนี้
ก็เป็นทริปที่พาลูกๆไปเที่ยวค่ะ
ครับ
เออครบพร้อมหน้าพร้อมตา
อ่า เป็นไงบ้างพร้อมหน้าพร้อมตา
Family Trip
เป็น Family Trip ค่ะพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
อีกหนึ่ง อัน
เป็น plan ไว้อยู่แล้วนานหรือยังไงคะพี่เป้ย
เป็น plan ไว้อยู่แล้วค่ะอือฮึ
อืม เป็นไงบ้าง
เออ
อันนี้คือ
พอได้ไป ใช้ ใช้ชีวิตกับลูกๆเวลากับครอบครัว
เวลา
ให้ลูก
ก็พอเราเห็นรอยยิ้มของลูกๆอะเราก็มีความสุขมากๆอะค่ะ
อืม เออ
คือเหนือสิ่งอื่นใดอะ มันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่เราได้เห็นลูกๆมีเสียงหัวเราะ
ๆครับ
เออ
แล้วก็การที่ ลูกเราได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
มีความสุขอะเนาะ
เขามีความสุข
อืม
เขายิ้มเขานอนกอดกันอะไรอย่างเงี้ยแค่เนี้ย
อืม ไปกี่วันนะพี่เป้ย
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
โอ
อื้ ม
เด็กๆก็คือสนุกสนานมาก
ชวน
สนุกค่ะเด็กๆ happy มากคือปกติเขาจะชอบไปอีกประเทศหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
เออ
แต่ครั้งนี้ก็คือ ไปในที่ที่คุณป๊อปบอกว่าเอ้ยไปประเทศนี้ดีกว่า
อ่า
แล้วก็โอเคก็เลยยอมแล้วก็ปรากฏว่าคือพอมันพร้อมหน้าพร้อมตา
อ๋อ
เด็กๆก็ happy มาก
คือตอนแรกที่คุยกันตัวทริปเนี้ยคุยกันนานแค่ไหน
เออ
นานแค่ไหนแม่วางแผน
น่าจะช่วงประมาณต้นปีอะ
อืม
อืม
ช่วงประมาณมีนา
อืม
ไปแล้วคือแบ่งหน้าที่กันยังไงอะคะพี่เป้ยแบบว่าเออดูแลลูกกันคนละคนเลยหรือคอยประกบหรือยังไงหรือทำหน้าที่เหมือนปกติ
ในการดูแล
พี่โปรดจะนอนห้องคุณป๊อป เป้ยจะนอนกับปาริน
อ๋อ อ๋อ
ก็ช่วยกันนะคะอย่าง คุณป๊อปก็ดูแลในส่วนของพี่โปรดไปอะไรอย่างเงี้ยของเป้ยก็ดูแลของน้องปรินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอถึงเวลาทานข้าวอะไรเงี้ยก็มารวมตัวกันแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
จะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณป๊อปก็ตามมาเจออะไรอย่างเงี้ยบ้าง
อ๋อ
จริงๆก็คือทำเพื่อความสุขของลูกๆเลยใช่ไหมคะทั้งคุณพ่อคุณแม่
แต่ว่าคือเป็นทริปส่วนใหญ่
ค่ะเป็นความตั้งใจของเป้ยกับคุณป๊อปอยู่แล้วค่ะที่เรา
อ่า
อืม
อยากให้แบบเหมือนมีทริป family แบบนี้บ่อย
อ่า
เออ
ๆมันจะเกิดอีกครั้งก็อีก2ครั้งก็คือไป ปลายปีก็คือช่วงธันวาที่จะไปญี่ปุ่นไปสกีแล้วก็ช่วงกุมภาก็
ค่ะ อ๋อ อันนี้คือคุยกันไว้ว่าอย่างน้อยมันต้องมีสักเดือนละครั้งที่ได้เป็นทริปครอบครัวหรืออะไรไหมคะพี่เป้ย
มันจะเป็นช่วงจังหวะมากกว่าอย่างที่ผ่านมาเป็นช่วงที่น้องๆปิดเทอม
อา ค่ะ
ก็เลยพาไปค่ะ
ได้คุยกันเยอะขึ้นไหมคะพี่เป้ยคะพอ กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรเงี้ย
<chuckles> จริงเอาจริงๆก็ถ้าไม่ได้คุยอะไรนะคะเป็นแซวๆกันมากกว่าค่ะ
เออ เออ
ไม่ได้คุยลงรายละเอียดอะไรมากอะค่ะเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกคือก็แยกกันห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเจอหน้ากันก็เหมือนก็มัน
อือๆ อะฮะ
ก็พร้อมหน้ากัน4คนนะคะถ้าจะให้มานั่งคุยอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้คุยอะค่ะ
อืม
ตอนอยู่ด้วยกันในทริปเราก็โอเคใช่ไหมคะความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างมันก็แบบเหมือนกับก็ต่อกันติดใช่ไหมหมายความว่าแบบเออ
เออ
โอเคค่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับอยู่ในทริปอะค่ะทุกวันนี้ปัจจุบันทุกวันนี้ก็มันก็รู้สึกโอเคมากๆอยู่แล้ว
อ่า
ก็เป็นเหมือนก็คือทำหน้าที่พ่อกับแม่ให้ดีที่สุด
ใช่ค่ะก็คือทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่
ใน
อืม
ที่ดีให้กับลูกๆ
ณวันนี้พี่ ในณวันนี้พี่เป้ยกับพี่ป๊อปคือคุยกันในฐานะเพื่อนหรือว่าแบบคุยกันยังไงบ้าง
ในฐานะตอนนี้อาจจะยังลง detail อะไรเยอะมากไม่ได้อะค่ะแต่ว่าณความสัมพันธ์ณเวลาเนี้ยมันค่อนข้างจะดีมาก
อืม อืมคือเหมือนก็ตกลงกันว่า อย่างน้อยหน้าที่พ่อกับแม่คือทุกคนจะสองคนต้องรับผิดชอบกันให้เต็มที่อย่างงี้ใช่ไหมพี่เป้ย
เต็มที่
ใช่ค่ะก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะค่ะเพื่อลูกของเรา
คือมันเหมือน
เออ
แล้ว
ยังปรึกษา
เส้นมิตรภาพของพี่เป้ยกับพี่ป๊อกมันยังดีมันยังไปต่อกัน
ยังดีอยู่
อืม
ได้ในมุมมิตรภาพ
ความเป็นเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่เป้ย
สภาพความเป็นเพื่อนความ
มิตรภาพในช่วงระหว่างนี้ที่เราคุยกันปรึกษากันหรือว่าในฐานะพ่อกับแม่เนี่ย มันโอเคอยู่ค่ะมันดีค่ะมันดี
เออ
แปลว่ายังการตัดสินใจในฐานะของพ่อกับแม่คือเราก็ยังตัดสินใจร่วมกันว่าแบบเอ้ย
มากๆค่ะ
ชีวิตอนาคตลูกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนค่ะเวลามีเรื่องอะไรหรือว่าอะไรก็ตามแต่คือไม่ว่าจะเป็นการเรื่องการเรียนหรืออะไรก็ตามแต่ทุกอย่างเราต้องปรึกษากันตลอดเวลาค่ะ
อืม
แล้วก็ร่วมตัดสินใจด้วยกัน
อันนี้คือต้องคุยแสดงว่าก็ยังต้องมีการคุยกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วถูกไหมพี่เป้ยเพื่อแบบเรื่องลูก
แน่นอนค่ะความเป็นพ่อความเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะมันก็
อืม เออ
ยังคุยกับคุณป๊อปอยู่แล้วค่ะว่า <chuckles> ยังไงเราก็ต้องคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีเรื่องรายละเอียดของลูกที่มันอีกเยอะแยะมากมายแล้วตอนนี้เขาก็ยังเด็กอยู่ใน part ต่อๆไปที่เขาจะต้องโตขึ้นน่ะมันไม่มีวันที่แบบ
เออ ค่ะ อืม
ฉันไม่ปรึกษาเธอเธอไม่มาถามว่าความเป็นอยู่ของลูกเป็นไงมันเป็นไปไม่ได้ค่ะมันปฏิเสธไม่ได้ฉะนั้น
อา เออ
แสดงว่าถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆของลูกยังไงพี่ป๊อกก็ต้องเกี่ยวข้องพี่ป๊อก
มีการพูดคุยกันตลอดเวลา แน่นอนค่ะเพราะเขาเป็นพ่อของลูกค่ะ
อืมมีแบ่งเวลาแบ่งวันอะไรกันงี้ไหมพี่เป้ย
ไม่มีแบ่งเวลาค่ะคือหลักๆอ่ะลูกจะอยู่กับเป้ยอยู่แล้ว7 วัน
ค่ะ
ถ้าคุณป๊อปสะดวกเมื่อไหร่คุณป๊อปก็จะแวะเข้ามาหาลูกอะไร
อ๋อเออ
แต่ในมุมหนึ่งคนก็ชมเราในแง่ที่ว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถออกทริปด้วยกันได้ไปทริปด้วยกันได้เจอกันได้สปิริตความเป็นพ่อแม่ดีอะไรอย่าง
อืมสปิริตอะไรอย่างเงี้ย
กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
เงี้ยค่ะ
<laughs> พี่เป้ยก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะ
มันเหนื่อยเหรอแม่ มันเหนื่อยเหรอแม่
ก็มันไม่ได้เรื่องง่ายที่กว่าจะอยู่ๆก็จะมีแบบในช่วงภาวะแบบสภาวะที่เป็นอารมณ์แบบนี้
ใด
อืม
หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็นในรูปแบบนี้
ๆเออ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะแต่ว่าพอมันถึงเวลาแล้วอะ
อืม
อยู่ๆมันก็ทำได้
อืม
ก็ ไม่ใช่เรื่องยากเหมือนกันถ้าจะทำได้
เออ อะไรที่มันทำให้เราก้าวข้ามผ่านทุกอย่างมาเพื่อที่จะแบบว่าให้มันเจอจุดตรงเนี้ยที่มันดีที่สุดสำหรับลูกเราอย่างเงี้ยครับพี่เป้ย
อย่างเป้ยเคยสัมภาษณ์ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกแล้วแล้วความรู้สึกมันก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆ
อืม
เออ
จนมาถึงวันนี้ฉันจะถามเป้ยว่ามันยากไหมอะไรอย่างเงี้ยของเป้ยใช้เวลา
แต่หนูเชื่อว่าถ้าในใจมันก็นั่งมีเรื่องอะไรอีกมากมายกับ
เรื่องอะไรที่มันไม่ดีตอนนี้ไม่มีอยู่ในหัวเป้ยเลยเป้ยแทบจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำ
ที่ต้อง
เออ
เป้ยกลับกลายเป็นว่าทุกวันนี้เป้ยยิ้มแล้วหัวเราะแล้วก็เห็นเขามีความสุขเป้ยก็มีความสุข
เออ
แสดงว่า
เออ
คือตอนนี้มันคือความปรารถนาดีที่เราอยากจะให้เขาเจอ
ทุกอย่าง
และเป้ยก็เชื่อว่าตัวคุณป๊อปเองก็ปรารถนาดีที่อยากจะให้เป้ยกับลูกๆก็มีความสุข
แสดงว่าทุกอย่างถูกเคลียร์หมดแล้วใช่ไหมคะลงตัวอะไรแบบเนี้ย
อืม
อันนี้ยังอาจจะยังไม่เรียบร้อย
อืม
แต่พี่เป้ยได้ไปอ่านคอมเมนต์ไหมคะเพราะ เราลงภาพอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคอมเมนต์
ลงภาพมัน มีคนมาชื่นชมมาแบบ
ว่าแบบ
คอมเมนต์อยากให้ดีกัน
เออ
<laughs> มีคนมาถามมีคนส่งข้อความมาถามเต็มเลย
เออ เออ
ยินดีด้วยนะ
เออ
ไม่ใช่
บอกอะไรบอกตรงนี้เลยค่ะ
ก็บอกไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเป็นแค่
เออ
เออ
พ่อแม่ที่ดีแล้วก็พาเด็กๆไปเที่ยวกันไม่มีอะไรค่ะ
เออ
มีคนมาเชียร์เยอะไหมพี่เป้ย
แรงเชียร์พวกเนี้ยเออมีคน
เชียร์เยอะมากค่ะทุกคนอยากเห็นภาพนั้นกลับมา
เออ เออแต่ความสวยเราก็ ความสวยเราก็จึ้งอยู่ไงแม่กลับมาจากเกาหลีได้ข่าวมีดอกไม้มา
เออ
จากไหน
เอาแม่
เดี๋ยวนะมันอยู่ๆเปลี่ยนคำถามก็งงมาก
ใช่
คือจริงๆไอ้เรื่องดอกไม้เนี่ยมันเป็นเรื่องประจำอยู่แล้วที่จะมีคนฝากคุณยุผู้ช่วยเป้ยมาให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันไม่มีอะไรอะค่ะมันอาจจะมีคนที่ชื่นชอบเราหรือเป็นแฟนคลับเราส่งมาให้เราอะไรอย่างเงี้ย
หมายความ เออ แสดงว่ามีเนื้อหอมอยู่กันตอนนี้หนุ่มตามจีบอยู่อะฮะพี่เป้ย
เป้ยไม่ได้ไปลง detail กับคุณยุว่าใครส่งมาให้หรือเขาชื่ออะไรอะ
ดอกเป็นดอกไม้ศาสนาได้เหรอแม่
เออ
ก็คุณยุบอกว่าเขาคือผู้หวังดีที่อยากจะส่งมาให้เราตลอดเวลา
แล้วเราไม่ทราบเขาเลยเหรอคะว่าแบบเจ้าของเขาคือใครอะเขาส่งมาตลอดอย่างเงี้ยแม่
คือ ณตอนนี้เราไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้อะ
เออ
เออ
เราไม่ได้สนใจว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตหรือว่าจะมีใครมาชื่นชอบเราอะณตอนนี้สิ่งที่เราสนใจก็คือที่สุดก็คือเรื่องลูกกับตัวเราเองอะที่เราอยากจะโฟกัสฉะนั้นเราจะไม่ไปวุ่นวายหรือถามคุณยุเลยว่า
โอ้
คุณยุนี่คือใครส่งมาหรอเพราะไม่งั้นอะเราจะต้องถามทุกวันทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยหรอ
แสดงว่าได้ทุกวันได้ทุกอาทิตย์เหรอ
โอ้ได้ทุกอาทิตย์ทุกวันเลยเหรอ
แม่
แม่เราต้องเคลียร์
โป๊ะแล้ว
แม่หลุดแล้วค่ะ
แม่ต้องเคลียร์มา
โป๊ะแล้วโป๊ะแล้ว
ไม่เอาเป็นว่าเราก็จะไม่ถามเราถ้า
อ๋อ
เออ
ถามบ่อยแล้วมันไม่เอาคือเราไม่ได้สนใจเอาเป็นว่าเราไม่ได้โฟกัสจบ
เออ
แสดงว่าเขาก็ไม่ได้มาแสดงตัวกับเราถูกไหมพี่เป้ย
เขาฝากคุณยุมาบอกว่าเป็นผู้หวังดีแล้วก็เป็นผู้ที่ชื่นชอบเราปรารถนาดีๆ
อ๋อ เออ
ผู้หวังดี
ให้เราเจอสิ่งที่ดีๆ
มีคนเดียวหรือมีหลายคนนะคะเวลาส่งมาดอกไม้
ต้องถามคุณยุว่าค่ะ คุณยุจะเป็นคนรับดอกไม้แล้วพอเป้ยได้รับอ๋อมีคนส่งมาให้เป้ยก็ให้คุณยุต่อ
อ่าผู้หวังดีหล่อ
อ๋อหมายความว่า ได้มาทุกวันนี่คือพี่เป้ยก็ไม่ได้กลับบ้านเหรอฮะหรือว่าไง
คือเรามีความรู้สึกว่าเราก็เอากลับบ้านบ้างบางช่อเอาไปประดับอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเอามาไว้ทุกวันมันก็
เออ ค่ะ เอออุ้ย
ผู้หวังดีก็เราไม่น้อยใจเหรอ
รับมานานแค่ไหน รับมานานแค่ไหน
ก็ตั้งแต่ที่มีข่าวว่าโสดแล้ว
โอ้
ใช่ป่ะพี่ยุใช่เปล่ายุตั้งแต่มีข่าวว่าโสดปะ
เออเออ
โอ้ยก็นานนะแม่
เออ อุ้ยแสดงว่า
ก็สรุปว่าเราโสดนะเนื้อหอม
เขารอแสดงว่าเขาก็รอเรามานานเหมือนกันนะ
ไม่รู้ไม่ได้อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆไม่ตามหาเพราะว่าขอบคุณฝากคุณยุไปบอกขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ตามหาเลยนะครับพี่เป้ย
อืม
เพียงแต่ว่าณช่วงจังหวะนี้อาจจะแบบยังไม่ได้พร้อม
เออ
ผู้หวังดีหล่อไหมคะ
อ่ะ
ต้องถามคุณยุเพราะคุณยุเป็นคนเจอ
เอา
คนไม่รู้เลย
ก็คือต้องฝึกความอดทนเขาไปก่อนนะแม่เนาะถ้าเขาอดทนรอเราไหวก็ต้องรอ
ถ้าเกิดเขารอได้ก็ดีค่ะ
เออ
จริงๆอะไรจะทำให้เป้ย
เขาต้องรอนานไหมแม่
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆ
จริงๆอะไรที่จะทำให้เป้ยใจอ่อนได้อะ ใจอ่อนในการเปิดใจผู้หวังดี
คือณตอนนี้ถ้าสิ่งที่คิดได้อะ เป้ยอยากได้ความรักที่มันปลอดภัยที่สุดอะเข้าใจเป้ยใช่ป่ะคะ
อืม
แต่ก็อย่างที่บอกไม่ยังไม่ใช่จังหวะนี้ค่ะ
อืมโอเคเพราะฉะนั้นประกาศครั้งนี้เลยว่ายังไม่เปิดใจนะคะ
โอเคค่ะ อ่า
เออ
อุ้ยทำไมไม่บอก
เอ้าแม่ยังไงล่ะ
อุ้ย
โอเคค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่เป้ยอินเสิร์ตจ้ะแม่
ไปอินเสิร์ตสวยๆก่อน
อินเสิร์ตก่อน
ผมทรงนี้กับ